สวัสดีครับพี่น้อง ปู่บอกว่าให้มารับ ซองเนาะแต่ปู่บ่ได้ให้ด้วยมือของตัวเอง ปู่บอกว่าซองนี่เพิ่นถวาย 500,000เด้อบัดนี้บ่แม่น50,000นี่ครับปู่บอกว่าให้มาหยิบเอาเองอยู่นี่
ตัวหน่อย เอาไม่กี่ตัวใหญ่ๆไหม
แต่ว่าเฮาจะไป เว้ากับปู่อีกเทื่อนึงอยู่ว่า ปู่จะให้เปิดวันที่12เวลาเท่าไหร่เนาะอ่ะขออนุญาตรับเลยนะครับ นี่ครับ
ปิดทีวีให้เด้อ
ได้แล้วครับ เปิดวันที่12นะครับแต่เวลานี่เดี๋ยวจะ
เลขเขาฝันมันดิ
ให้ปู่บอกอีกเทื่อนึงว่าเปิดเวลาเท่าไหร่
มันนี่เลขความฝันเด้อ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับหลวงปู่
กราบนมัสการครับ
เจริญพร เจริญพร
ครับผมเป็นเนาะปู่ออกจากโรงพยาบาลมาแข็งแรง
มาถามแน่นอหมู่เจ้า
ผมถามอยู่ครับแต่ผมก็ไปบ่ได้ผมก็
อยากได้เจ็ดเก่าเขามา ป่วยจะเดือนเจ็ดเก่าผมว่าหอดปีละ
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็เลย บ่ค่อยได้ สนทนาปราศัยกับญาติโยมทางช่อง FC ทางช่อง YouTube เพิ่นบ่ได้สนทนากับ FC หมู่เจ้าก็โทรเข้ามาหลาย อาตมาก็ทั้งรับทั้งบ่รับ ก็ให้ญาติโยมกรรมการวัดเพิ่นรับแทน ไปนอนโรงพยาบาลก็ซ้ำบ่ได้ไปนอน พยาบาลมันจื้อได้มันก็มาหุ้มอยู่หั่น หุ้มถามซุมื้อ
ปู่
ตั้งแต่ออกโรง
ตอนนี้เห็นปู่ เว้านี่เป็นสิคือเป็นปากเบี้ยวๆนำครับ
แม่น
นิดนึงตอนนี้
เบี้ยวอยู่ซุมื้อ
บ่ทันได้ทันหายดีบ่ครับ
หมอยามกลางคืนแฮ่งเบี้ยวคัก นะ เส้นเลือดในสมองตีบ
ครับ
อืมครับ
มันเป็นอาการของ ผู้สูงอายุ นะมันนี่ก็ ในช่วงกลางคืน มันสิมีอาการเบี้ยว กินน้ำไปก็เหี่ยวทั้งนี้
อืมครับ
นะ
ซองกลับมารับแล้วปู่ ซองนี่ ปู่ว่าให้เปิดวันที่12เนาะวันที่12เวลาเท่าใดก็ปู่
8:05 น.
สมองเขายังบ่นั่นอยู่
8:05 น.เอาพี่น้องรอเบิ่งคลิปกะ ซอง50,000บ่แม่น50,000เป็น500,000บัดนี้
50,000มีคนเลียนแบบเราบ่เอาเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นไป500,000
อ๋อครับ ครับ เพิ่นเอามาถวายปู่เนาะ
เออ
ก็
ถวาย
รอเบิ่งนะครับ
เป็นซอง 500,000 แล้ว
วันที่ 12ตามที่
อยู่ไสล่ะ
ปู่บอก
อยู่ไสล่ะ
ผมก็เก็บไว้แล้วครับ ปู่ให้แล้วเด้ก็ไว้ถ้าไปเปิด
เก็บไว้ตายมันสิบ่
ตัว
ให้ FC เบิ่งเพิ่นแฮงด่าผมอยู่ ลีลาไม่เปิดสักทีเพิ่นว่าครับ
ยึกยักยึกยักอยู่หั่น
อยู่นำผมนี่แหละครับนี่
บ่ถึงเวลา ให้เบิ่งดูเพิ่นเอามาให้
เอา เอา ครับ
ผู้ใดมีไฟฉายแหน่เราอยากเบิ่ง
เอ้าปู่ก็บ่ฮู้คือกันติ
อ้าวอย่าฟ้าวปู่
บ่แล้ว
อืม
มีบ่
บ่แล้วจะส่องเบิ่งนะครับรอเบิ่งพร้อมกันเลยปู่
บ่ครับ
บ่เราสิส่องเบิ่งเอา
รอวันที่ 12
เปิดไฟฉายมา
เปิดจั่งใด
เออนั่นแหละ
เอา
โอ้มีการลักส่องเบิ่งเนี่ย
ปู่อยากซองติ
มีการส่องของเพิ่นอีก
ลักซอง
ปู่ก็อยากเห็น
อ๋อ
เอ้าเห็นแล้ว
เห็นแล้วติปู่อ๋อ
ครับ
เห็นก็เห็นเนี่ย
มาปู่ซองผมสิลืม
ฮะ ให้เราถือจักหน่อยแหน่เว้ย
<laughs>
บ่ให้เราถือไว้เนี่ย วางนี่ก็ได้ อันนี้ฝันดีเราว่าเราฝันดี
เอา เอาเอา เที่ยวนี้เอา
ความฝัน
ความฝันปู่ไปก่อนเนาะ
ได้ไอ้พอง มันถามมา อาตมาฝันว่า เห็นปลานิลตัวหนึ่งมันติดด่างอยู่
ครับ
ตัวส่ำฝ่ามือนี่ล่ะ เราก็เลยไปแกะเอาปลานิล ตัวนั้นออกมา แกะมาแล้วเอามาใส่ฝ่ามือข้างซ้าย นี่สมมุติว่าปลานิลเนาะ เอาวางจั่งซี้ วางแล้วเราก็ถือย่างออกมา เพราะว่า สิย่างไปห้องน้ำแต่ว่ายังบ่ทันได้ถึงห้องน้ำปลานี่มันละลาย รู้จักบ่ปลาละลายคือน้ำแข็งเนี่ย
ครับ
เนื้อปลามันละลายใส่มือเรานี่ข้างแดงเป็นสีเลือด
ครับ
เราก็ว่าเอาปลามันคือละลาย โอ้มือเราแดงหมดแล้วเราสิไปล้างก่อนนะ ให้เราย่างไปถึงหน้าห้องน้ำ เราก็ไปพ้อเด็กน้อยแม่หญิง คนที่อาตมาเคย รู้จักเคยส่ง สตางค์ให้เพิ่นเรียนเดี๋ยวนี้เพิ่น เรียนสูงแล้ว ในความฝันก็เลยถาม ตัวเรียนฮอด ไสแล้วล่ะล่ะ เด็กน้อยแม่หญิงว่าคนนั้นก็เลยบอกว่า ขณะนี้หนูเรียนฮอดไปสอบ มหาวิทยาลัยปทุมวันได้แล้วว่าซั่น แค่นั้นแหละอาตมาก็เลยรู้เมื่อ มือก็เลยบ่ได้ล้าง ถาม
ปลา
แอดมินเบิ่ง แปลเป็นเลขหยังเอา
ปลาก็สิมี8อยู่นั่นแหล้วของปู่
แปดหยังล่ะบัด
ปลามันละลาย
851นะครับ มือก็หาเด้
มือก็ห้า8มี8มี5ละถ้าสิตีไปเนาะ
เอายังถืออยู่นี่ปาน
ถือใส่มืออยู่เนาะ
มันละลาย ละลายแล้ว เอาแดงๆเลยเนาะ
เอาให้ปู่ตีให้ดีกว่า
เพื่อทุกคนทุกท่านนะครับความฝันของปู่สถานธรรม
มันสีแดงๆจังซี่ล่ะเนี่ย เอา
นะ
มันละลายติ
มันละลาย
ถ้ามันละลายก็ใส่เข้าไป มันอยู่บนมือมือจักนิ้ว
5 นิ้วครับ
เอาบัดนี้ปู่ แดงดีกว่านั่นอีก
เอา เด่น เอาแค่นี้ล่ะ
เอา
ของปู่มีเท่านี้
ของปู่มีแค่นั้นนะครับความฝัน
คลิปนี้เอาเลขฝันก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยว
คือความฝันเท่านะครับ
ซอง
ปู่สถานธรรม
เปิดวันที่12เนี่ย พัดลมเดี๋ยว
ครับไป ผมตีเกือบถึงที่เนาะ
ตีเก็บถึง
ผมตี851ปู่นี่ตีออกมา805
นี่เอาพี่น้องชัดบ่
เน้นไปที่85
เป็นสีแดงเนาะ
จับไปเลย805 กับ85
805 เน้น85
05ปู่เขาท่านตัดออกมาให้เนาะ ตัดเอาเองเนอะทุกคนทุกท่าน80 85 05นะครับได้แค่นี้ สำหรับความฝันของปู่นะครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับนำไปพิเคราะห์พิจารณาดู นะครับสำหรับความฝัน ฝันแม่นฝันว่าแม่นกับพี่น้องก็ลองนะครับ เอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับฝันว่าได้จับปลา นะครับ จับปลาปลาละลาย ในมือปู่แม่นบ่ครับปู่
แม่น
อ๋อ ปลา
ปลาละลายนี่มันก็ ปู่เลยตีเป็นศูนย์เหรอวะ
ครับละลายไปแล้วก็เป็นศูนย์นะมั้ง
เนาะ
แม่นบ่ครับปู่ แต่ว่าเราว่าเป็นสีแดงๆเป็นตัวแดงๆ
แม่นบ่แม่น ก็เขียนมาให้เบิ่งแล้วเอา805 85
ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้น
นี่ความฝันเนาะ
805จับ เอาเองเด้อสองตัวนั่นแต่ว่าปู่ก็จับให้ไว้ละ85ตัวเดียว ไม่ได้จับเพิ่มเติมอีก หากทุกคนเห็นก็จับเอาเองนะครับอยู่ใน805นั่นละ ครับจับเอาเอง80 85 05ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดี ในเที่ยวนี้ ในซอง500,000และในความฝันดีของปู่ ขอให้ FC ทุกท่านจงโปรดใช้จักรยานในการรับชม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง อย่าหลง ในการเล่นให้มาก อาตมาภาพไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน ขอให้ใช้จักรยานในการรับชมให้มากที่สุด อย่าให้เดือดร้อนตัวเอง อย่าให้เดือดร้อนคนอื่น และอย่าให้เดือดร้อนคนรอบข้าง แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว สงกรานต์ปีนี้ ขอให้ศรัทธาญาติโยมจงร่ำรวย มีความสุข ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ
สาธ
สาธุสาธุสาธ
ุ สาธุสาธ
เอาบุญ
ุ
ุ
รักษาบุญรักษาเด้อ ถ้าใครคิดถึงก็มาเยี่ยมกันบ้าง